อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะ เส้นทาง สองศูนย์หนึ่งนะครับ ชัยภูมิแก้งคร้อ เนาะชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ เส้นทางสองศูนย์หนึ่งนี่ก็ ช่วง ชัยภูมิแก้งคร้อ เป็นถนนสี่เลนนะครับพี่น้อง ถนนสี่เลนตั้งมีมาเป็นบักสิบปีแล้วล่ะ เนาะสิบปีแล้ว ทางเสร็จเป็นสิบปีแล้ว จนถนนทรุดโทรมแล้วนะครับตอนนี้ เลนซ้ายก็จนว่า เต็หลุมเตะบอพี่น้อง รถบรรทุกก็บ่จากแลนเด้ ทั้งซ้าย เลนซ้าย นะครับ มันแล่นเลนขวาน้ำเฮาไป ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกนะครับ เวลาเฮาเห็นเฮามาเพิ่นก็ชิดซ้ายให้แหน่ก็ดีคือกัน เนาะแต่เวลาเฮาแล่นช้า รถแล่นนำก้นมาสิแซงเฮาเฮายังชิดซ้ายให้เขาแซงนะครับ เนี่ย ถนนเละถนนพังหลายอยู่พี่น้อง พูดน่ะ เต้นมาลืมคึมค่ำ นี่ก็จุดพักรถ นะครับ ซุมื้อนี้แขวงการทาง คือหมวดการทางนะครับ ซุมื้อนี้มีเนื้อที่เขาเจ้าสิเฮ็ดหม้องพักรถเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องใน ไว้ให้คนมาใช้บริการเนาะซุมเดินทาง ดีอยู่นะครับดี ถือว่าดีมากๆนะครับปวดฉี่ปวดเยี่ยว อยากนอนไปบ่ไหวก็จอดนอน เนาะมีความปลอดภัย บ่อนว่าเราสิไปจอดนอนอยู่ข้างทาง ถึงบ่มีผู้ใดตำใดส้นนี่ก็ เอานอนข้างทางรถก็แล่นกายมันก็วืด มันก็เป็นเบิ่งว่างเป็นเบิ่งว่างเป็นนอนบ่หลับเลยพี่น้อง เบิ่งเอานะครับเส้นทางสองศูนย์หนึ่ง บรรยากาศเนี่ย สวยงามพี่น้อง เห็นภูเขาบ่ข้างหน้า พูดนะ เทือกเขาภูเขียวติเพิ่น นะครับสวยงามนะครับ เส้นนี้ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ก็ไปน้ำตกตาดโตนไปอำเภอหนองบัวแดง ไปเลยก็สองร้อยสิบ สองร้อยสิบกม พอไกลเด้พี่น้องจากนี้ไป
รักษาความเร็วอันตราย
เข้าระบบ cruise control นะครับควบคุมความเร็ว ย่านได้ใบสั่งนะครับถ้าได้ใบสั่งแล้วก็ มันบ่คุ้ม ใบหนึ่งก็อย่างต่ำก็ห้าร้อย ได้สองใบสามใบไปก็เดือนหนึ่งก็เจ๊งง่ายๆ นะครับ มีโอกาสเจ๊งง่ายๆ เพราะฉะนั้นเรามีแนวควบคุมความเร็วเราอยู่เราใช้ให้เป็นประโยชน์ ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไป รีบร้อน เทือกเขาสวยงาม ช่วงนี้ส่งดีแน่จักหน่อยพี่น้องเนี่ย เนี่ย บ่ใครมีหลุมมีบ่อเท่าไหร่ ช่วงมากแรกว่างหันโอ้ย หลุมบ่อหลาย ยิ่งแล้วช่วงภูเขียวสิมาแก้งคร้อเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วง นะครับ ทั้ง เปทั้งเปียกเบิด ช่วงนี้ดีนะครับถนนดีมากๆเลยเนี่ย เลนซ้ายก็บ่ใครมีคลื่น เลนขวานี่เนียบ เลนซ้ายพอรู้สึกได้อยู่ สะดุดอยู่ อ๋ออีกร้อยกิโลฮอดขอนแก่น ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ถนนเริ่มจากทรุดแน่นิดหน่อย ช่วงบ้าน ซับทอง ทรุดแน่อยู่ ห้วยโศกหอย อืม ทรุดแน่นิดหน่อย แน่นก็ได้ยินเสียงดัง เขตตรวจจับความเร็วว่าซั่นว่า ผู้ใดน้อมาจับกันอีกเนาะ บ่ปล่อยให้แล่นจักหน่อยแน่เนาะ ของป่าพี่น้องตลาดของป่า ของป่าโอ้สตอเยอะแยะเลย มีอีกบ่น้อข้างหน้าเนาะ แล่นไกลแล้ว จอดบ่ได้ดอก แล่นเร็วโพด มีอีกจักหม้องบ่น้อสตอถ้าเป็นสตอชัยภูมิแท้นี่แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บนะสตอชัยภูมิ <coughs> แถว เลิกไปแถวน้ำตกตาดโตนแถวนั้นนะครับที่มี สวนสตอขาย เคยไปซื้อมากินแซ่บอยู่ นะครับบ่เปลี่ยนบ่ขึ้น เอาไปจับความเร็ว แท้ๆเลยพี่น้องเอ้ยบาด จับความเร็ว มาดูกล้องอยู่ไสละนะครับเดี๋ยวหาก่อน เสียงดีแท้ มีแต่ป้ายบอกว่าจับความเร็วแต่กล้องบ่ทันเห็นอยู่ เสียงใส่วะ โอ้คือแล่นอาลาลาแต่น้อยแล่นแต่น้อยบ่ร้อยห้าสิบเต็ม ปวดจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเส้นทาง ชัยภูมิแก้งคร้อ ซ้ำนี่แหละครับไปฮอดแก้งคร้อแล้ว นะครับ ถนนช่วงดีก็ช่วง ภูเขียวแก้งคร้ออยู่ นะครับ ฝากพี่น้องฝากพี่ฝากน้องนะครับสวัสดีครับ